ใส่ใจสุขภาพกับข้อควรระวัง ก่อนรับประทานโหระพา สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการเหล่านี้ likenee ขอแนะนำให้คุณนั้นควรที่จะระวัง เกี่ยวกับการรับประทานโหระพาเพื่อสุขภาพ likenee.com จึงนำสาระข้อมูลมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ผู้ที่ควรระวังในการรับประทานใบโหระพา ข้อที่ 1 สำหรับท่านใดที่ต้องการทำการรักษาตัวด้วยการผ่าตัด คุณควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานน้ำมันโหระพา หรือสารสกัดจากโหระพา ประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนการผ่าตัดนะคะ จะลดอาการเสียเลือดจากการผ่าตัดได้เป็นอย่างดีอันนี้ขอแนะนำเลยค่ะ ข้อที่ 2 สำหรับท่านใดที่มีสภาวะความดันโลหิตต่ำ ขอแนะนำไม่ควรรับประทาน เพราะมีความเสี่ยงสูงมากที่ความดันโลหิตต่ำลงจนเกินไปค่ะ ข้อที่ 3 ไม่ควรดื่มน้ำใบโหระพาคั้นมากจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้มีอาการเวียนศีรษะ แพ้ระคายเคืองได้ สำหรับผู้ที่แพ้จะมีอาการระคายเคืองคอ และวิงเวียนศีรษะ คุณควรที่จะต้องระวังนะคะ ข้อที่ 4 สำหรับผู้ที่มีเกล็ดเลือดต่ำหรือมีปัญหาเรื่องเลือดออกตามจุดต่างๆ บ่อยครั้ง ขอแนะนำให้หลีกเลี่ยง เพราะรับประทานน้ำมันโหระพาหรือสารสกัดจากโหระพา นั้นจะมีฤทธิ์ช่วยชะลอการแข็งตัวของเลือด เพราะฉะนั้นไม่ขอแนะนำให้รับประทานค่ะ ข้อที่ 5 สำหรับคุณสุภาพสตรีตั้งครรภ์ การรับประทานใบโหระพามากจนเกินไป จะทำให้เกิดอาการแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะต้องระวังในการรับประทานเพื่อดูแลสุขภาพในปัจจุบัน นี่ก็คือข้อมูลสำหรับผู้ที่ควรระวังในการรับประทานใบโหระพา อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆ likenee.com ขอขอบคุณค่ะ